สำหรับคมRecapวันนี้นะครับบอกเลยครับว่าคนไหนนะฮะที่เป็นแฟนหนุ่มก้องห้วยไร่รวมถึงเหล่าศิลปินคนลูกทุ่งอินดี้ทางอีสานนั้นนะฮะก็ต้องรีบยกมือพนมและก็ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับกับหนุ่มก้องห้วยไร่นะฮะพอล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวนั้นนะฮะได้นำเงินมากถึง สิบเจ็ด ล้านเนี่ยนะครับไปมอบให้บริจาคให้กับบ้านเด็กกำพร้าหลากหลายที่เลยทีเดียวฮะเพื่อสานต่อแคมเปญของเขานั่นเอง เป็นอย่างไรติดตามกับคมRecapดีกว่าฮะสำหรับแคมเปญนี้นะฮะหลายคนน่าจะทราบกันดีนะครับผมในส่วนของก้องห้วยไร่และก็เพื่อนสนิทอย่างเบิ้ลปทุมราชรวมถึงเพื่อนๆศิลปินนะฮะในวงการบันเทิงสายลูกทุ่งนั่นเองครับที่ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งนะฮะในการผลักดันนะฮะที่จะหาเงินสมทบทุนเนี่ยช่วยเหลือน้องๆนะฮะที่ได้โอกาสในพื้นที่จังหวัดต่างๆนั่นเองครับซึ่งล่าสุดนะฮะเจ้าตัวนั้นก็ได้โพสต์ภาพเงินสดสองปึกใหญ่ครับพร้อมกับพิมพ์ข้อความกันว่ารายได้ที่ชัดเจนคือการพัฒนาอย่างยั่งยืนห้าเดือนที่ผ่านมาเราชาวหน้าเวทีทำบุญไปแล้วกว่า สิบเจ็ด ล้านบาทและก็พิมพ์แฮชแท็กปิดท้ายครับว่าไม่มีเงินฉันแม้แต่บาทเดียว นอกจากนี้นะฮะเจ้าตัวนั้นยังคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้โพสต์อีกครับว่า เดือนที่ใส่ชุดลิเวอร์พูล เล่นคอนเสิร์ตนั้นเป็นเดือนที่เงินบริจาคเยอะมากครับต้องขอบคุณแฟนบอลลิเวอร์พูลด้วยนะครับเงินหนักจริงๆซึ่งนอกจากนี้นะฮะก้องห้วยไร่นั้นยังลงชี้แจงอีกครับว่าเงินแต่ละบาทนั้นมอบให้กับที่ไหนบ้างอย่างเช่น สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับให้กับบ้านเด็กกำพร้าพุทธมณฑลสายสี่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะฮะมอบให้กับบ้านเด็กกำพร้าร้อยเอ็ด แปดพัน บาทมอบให้กับบ้านเด็กกำพร้าหนองสองห้อง หนึ่งหมื่น บาทมอบให้กับบ้านเด็กกำพร้าเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนั่นเองครับซึ่งหนุ่มก้องห้วยไร่นะฮะก็เคยเปิดใจครับว่าสำหรับแคมเปญนี้นะครับตั้งใจที่จะนำเงินที่ได้มาจากพวงมาลัยนะฮะจากแฟนคลับที่ไปดูคอนเสิร์ตของตนเองและก็เพื่อนๆอย่างคุณเบิ้ลปทุมราชนั้นนะครับและก็นำมาสมทบทุนกันนะฮะเพื่อนำรายได้ตรงนี้เนี่ยไปช่วยเหลือน้องๆนะฮะที่ต้องการและก็ขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านเด็กกำพร้าหรือว่าโรงเรียนต่างๆนั่นเองนะฮะซึ่งหลังจากนี้นะฮะจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจและก็ให้ทุกคนนั้นได้ร่วมบุญกันอีกก็ต้องติดตามกันต่อไปนะฮะสำหรับหนุ่มก้องห้วยไร่นะฮะทีมงานของเรานะครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับก้องห้วยไร่และก็ทีมงานด้วยนะครับบอกเลยครับว่าเรื่องไม่คมพี่ฟีไม่พูดครับ